สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พ้อกับแม่ยายเขียวในช่องอีสานบ้านโคกลาวเด้อ สิมาแกงเผ็ดบักเขือขื่น นี่จ้า ใส่ไก่บ้าน นี่ไก่ มาเบิ่ง บัดนี้แม่ยายเขียวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ บัดนี้มาเบิ่งเฮ็ดบักเขือขื่นก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาปาดละ ปาดบักเขือขื่น บัดนี้เอานี่หม้อก็ตั้งไว้แล้วนี่ บัดนี้ใส่เครื่องลง ข่า ตะไคร้ ใบบักกูดเนาะ อันนี้เนาะ ใส่ลงก่อน
ปาดบักเขือขื่นแล้วก็แช่น้ำเกลือแม่นบ่ยาย
แช่น้ำเกลือเอาเม็ดออก นี่ก็สิใส่เครื่องลงไว้ก่อน ก็ใส่พริกแกงเด้อ ใส่พริกแกงไว้ ใบบักกูดใส่ลงพร้อม ปาดเคิ่งแล้วเม็ดออกเด้อบัดนี้เด้อ นี่เอาเม็ดออกจังซี่ แล้วก็แช่น้ำเกลือนี่ น้ำเกลือ มันจังสิบ่ดำ แช่น้ำเกลือไปก่อน เว้าเรื่องใส่ก็มักหลายก็ใส่หลาย ใส่ คันกินหน่อยคนก็ใส่หน่อยเนาะ บ่เป็นหยัง บ่ขื่นบ่หยัง ใส่ลงไป มักส่ำใดก็ใส่โลด ตามจำนวนเฮา อันนี้แหละ ตามจำนวนไก่เฮามันหลายมันน้อย
ก็สิใส่อย่างอื่นนำบ่ยาย
บ่ ใส่แต่บักเขือขื่น
นี่แม่นบ่
นี่ก็บักเขือก็ปาดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ นี่ปาดแล้วจังซี่เด้อ เอาบัดนี้สิมาใส่ไก่เนาะ หม้อก็ฟดแล้วเนาะ นี่ไก่ ตั้งหม้อไว้ หม้อก็ฟดลวงๆ ดีแท้ ไก่ลงไป ใส่ไก่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้สิปรุงเครื่องไว้เนาะ ปรุงเครื่องก่อน แต่ว่าไก่เปื่อยเฮาจั่งค่อยใส่บักเขือ บัดนี้ปรุงเครื่อง นี่ปรุงเครื่องใส่น้ำปลาแดกแม่วันนานำเด้อ บัดนี้ก็ใส่ไอ้รสดี ใส่ลงไป อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อ บัดนี้ก็ใส่ชูรสแหน่นี่ ใส่ชูรส อันนี้ก็น้ำตาลจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันสิได้ตัดกับความเผ็ดจักหน่อย บ่ใส่หลาย นี่ เอา บัดนี้ปรุงเครื่องไว้ บัดนี้ก็เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยก่อนเนาะ รอให้ไก่สุกก่อน แล้วก็จั่งค่อยใส่บักเขือลงไป เอา บัดนี้ไก่ก็เปื่อยแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ เอาใส่บักเขือลงไปเด้อ ใส่บักเขือขื่นเฮาบาดนี้ บักเขือขื่นแช่น้ำเกลือนี่แหละ เอาใส่ลง ยามใส่ก็สิเอาเปื่อย เอาส่ำใดก็ค่อยอัน แล้วแต่ผู้ชอบนะ เอาเปื่อยก็ได้ เอาส่ำเฮายำกินได้ก็บ่เป็นหยัง แจ่วดีก็บ่ต้องให้เปื่อย ก็ใส่ขิงลงมาละ ใส่ขิงลงมา ขิงก็ใส่ลงไป สมุนไพรบ้านเฮาใส่ลง คือว่าแกงเผ็ดนี่มีแต่เผ็ดกับเผ็ดนะ ที่จริงก็มันก็ต้องใส่กระชายเนาะ กระชายอันนี้ แต่ว่าตำลงใส่เครื่องแล้วล่ะ เครื่องนั่นตำใส่กระชาย ใส่พริกไทยอิหยังก็ใส่ คันตำบ่เป็นหรือว่าหยังก็ซื้อเอาในตลาดในร้านเฮาก็ได้ดอก บัดนี้บักเขือก็เปื่อยแล้วเนาะ เอาละ เอาน้ำมาใส่กะเพราบัดนี้
กะเพรานี่
เออ เอา โอ้ ผู้มักเปื่อยก็เอาเปื่อยเด้อ พอแล้ว
พอแล้ว
ผู้บ่มักเปื่อย พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ เอาให้มันแบบว่าถืกใจนั่นแหละ จั่งค่อยเอาลง จั่งค่อยพอ นี่ ที่แม่ยายเขียวก็มักส่ำนี้แหละ ว่าอย่าเปื่อยหลายเถาะ มันบ่แซ่บ มันบ่ได้หยำ เอา พอละบัดนี้ เอา พอแล้ว ส่ำนี้ โอ้โห หน้าตานี่
โอ้ เข้าละ
แกงบักเขือขื่นใส่ไก่บ้าน แกงเผ็ดบักเขือขื่นเด้อ อู้ ดู
เอาละยาย เอาละแหละ หิวแล้ว
ไม่ ไปซิมก่อนเถอะเว้ย ซิมก่อนเด้อ
ขึ้นนะ สุดยอด
ไป แซ่บแฮงอีหลีเลย
ไปกินข้าว กินข้าว
แล้วแล้วเด้อ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเบิ่งล่ะ อุ้ย แกงไก่บ้านใส่บักเขือขื่น มากินนำกันเด้อ ข้าวเช้าเด้อมื้อนี้เด้อ กินน่ะ ปาด มาล่ะ มา มากิน มา กินนำกันบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเฮา โอ้ย แกงไก่บ้านใส่บักเขือขื่นพอเลย
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดเด้อ เป็นข้าวเช้าพร้อมซะเด้ มื้อนี้ โอ้ ฮ้อนๆ เป่าก่อนเด้อ
ฮ้อน แกงฮ้อน
คือคักแท้ ฮ้อน เขือขื่นนะ
ตักบ่ยาย สมคือแกงเผ็ดอยู่นะ เผ็ดพอแล้วอยู่
มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆ เอา ตำเอาก็ได้พริกแกง
เผ็ดร้อน เผ็ดร้อน
อยากเผ็ดส่ำใดก็ใส่ไป คันบ่อยากเผ็ดก็ลดบักพริกลง
แกงเผ็ดมันก็ต้องเผ็ดแล้วเนาะ มันจะสิแซ่บ
โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะ แม่ใหญ่เอ้ย มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากช่องอีสานบ้านโคกลาวด้วยจ้า แม่ใหญ่เขียว มื้อนี้ก็มีเท่านี้ล่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า คลิปต่อไปก็สิหาอาหารพื้นบ้านเฮาแล้วมาเฮ็ดให้หมู่แม่พี่น้องเบิ่งเด้อ สวัสดีจ้า
น่ากิน
โอ้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดมันก็ไปนำกันลองซองเนาะ